วิทยาศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ในการเรียนรู้ที่ 1 เรื่อง เรียนรู้วิทยาศาสตร์ หน้า 4 กิจกรรมลองทำดู โยงเส้นจับคู่ข้อความกับวิธีการทางวิทยาศาสตร์ให้สัมพันธ์กัน 1. มดแดงเป็นสัตว์ที่มีลำตัวสีแดง จัดอยู่ในกลุ่มแมลง โยงเส้นไปที่สรุปผล 2. มดแดงมีลักษณะภายนอกเป็นอย่างไร และจัดอยู่ในกลุ่มแมงหรือแมลง โยงเส้นไปที่ระบุปัญหา 3. มดแดงมีลำตัวสีแดง แบ่งออกได้เป็น 3 ส่วน มีขาทั้งหมด 6 ขา ไม่มีปีก อาศัยอยู่บนต้นไม้หรือพื้นดิน โยงเส้นไปที่ วิเคราะห์ข้อมูล 4. ใช้แว่นขยายส่องดู พบว่าลำตัวของมดแดงมีสีแดง แบ่งออกได้เป็น 3 ส่วน คือส่วนหัว ส่วนอก และส่วนท้อง มี 6 ขา ไม่มีปีก โยงเส้นไปที่ รวบรวมข้อมูล 5. มดแดงน่าจะมีลำตัวสีแดง และน่าจะอยู่ในกลุ่มแมลง โยงเส้นไปที่ สมมุติฐาน หน้า 7 กิจกรรมลองทำดู โยงเส้นจับคู่ข้อความกับทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ให้สัมพันธ์กัน 1. ฟ้าใสสืบค้นข้อมูลและสร้างแบบจำลองโครงสร้างภายนอกของผีเสื้อ โยงเส้นไปที่ การสร้างแบบจำลอง 2. เอกกำหนดตัวแปรต้น ตัวแปรตาม และตัวแปรควบคุมของการทดลอง โยงเส้นไปที่ การกำหนดและควบคุมตัวแปร 3. กุลจุดเทียนแล้วตั้งทิ้งไว้ เมื่อเวลาผ่านไป กุลพบว่าความยาวของเทียนสั้นลงจากเดิม โยงเส้นไปที่ การหาความสัมพันธ์ของสเปซกับเวลา หน้า 15 กิจกรรมลองทำดู วงกลมล้อมรอบคำตอบว่าใช่ ในข้อความที่เป็นจิตวิทยาศาสตร์ หรือไม่ใช่ในข้อความที่ไม่เป็นจิตวิทยาศาสตร์ 1. ปุ้มสนใจปรากฏการณ์บนท้องฟ้า จึงค้นคว้าหาความรู้จากแหล่งข้อมูลต่างๆอยู่เสมอ ใช่ 2. เมย์เชื่อโชคลางจึงไปขอพรเทพเจ้าให้ทำการทดลองสำเร็จ ไม่ใช่ 3. กุลยอมรับและฟังความคิดเห็นของสมาชิกกลุ่มอยู่เสมอ ใช่ 4. ฟิล์มใช้วิจารณญาณก่อนตัดสินใจลงมือปฏิบัติงานเป็นประจำ ใช่ 5. นิวชอบใช้ความเห็นส่วนตัวมาตัดสินงานของผู้อื่น ไม่ใช่ ขอให้นักเรียนเรียนรู้วิทยาศาสตร์อย่างมีความสุข สวัสดีค่ะ